มาพี่น้องแกงปลาใส่หน่อส้ม ปลานิล ข้าวแลงกันเด้อ
อ่ะ สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มาเด้อกินข้าวแลงเด้อ นางอ้นเพิ่นแกงปลานิลสู่แม่กิน มาแซ่บๆ
กินแล้วหิวข้าวเลย กินเย็นเลย เจ้าบ่หนาวเลย
สิได้หนาวค่ะ มาสิได้หนาว หนาวอยู่ ลืมใส่เสื้อแขนยาวไว้แล้ว
ที่วางใส่นี่ไหม
วางนี่แหละ ไม่สมแต่ย่างอยู่สิ
ยังไม่หาย เฮ้ย ตู้ยังที่ซื้อลายน่ะ
สองมัด 5,000
สามมัดผม
เขาให้สามมัดผมบอก ใช่ สามมัดก็ดี
งามแท้ๆ เนาะ
อ่อนๆ นะ
ก็หลาย
มัด 3,000 ว่ะ สองมัด 5,000 พุ่นว่ะ เออ เอาสองมัดแล้วก็บอก
สามมัด หรือว่าเขาจับผิดไปจ้ะ
นั่นน่ะ จับผิดก็มี
ฮะ ใส่มัดหนึ่งก็หลายมัดหนึ่ง
ตั้งแต่ก็เลยให้ก็มี เขาเคยซื้อนำลาวอยู่
ออกนอกเฮือนได้ไหม โกโก้ไปแล่นเล่นนำหมู่
มันดูเขาได้
ออกทางใดน่ะ
ฮะ มอง
เออ เฉพาะเพิ่นเฮ็ดปลาลอย บ่ได้เข้า เข้าบ่ได้เนาะ
บนโถ คือออกไปแล่นเล่นนำหมู่ หมู่ของแถวอะ ออกไปเล่นนำเขา
ได้ไหม
แล่นเล่นเฮือนอยู่อ้นนี่แหละ แล่นเล่นเมื่อยแล้วก็เข้ามา
มันไปเลย
เล่นนำหมู่
เดียวไม่หมด
ถือกันนะ บ่เป็นหยังดอก อย่าเขากัด อย่าเขาก็ดึงมันแล้ว เขาไปกัดมัน
อันนี้คนลูกบิ๊กกับพี่โป้บ่อยู่เลย ยังบ่มีหมู่ในเฮือนน่ะ ไปพู้นแล้วมันหลายโต ม่วน เดี๋ยวบ่อยากมา เอิ้นมาก็บ่มา เบิ่งโทโร่อยู่แล้ว เอิ้นมาก็บ่มา
มันบ่ม่วนเนาะ หมาก็อยากมีหมู่คือกันเนาะ
ไม่ได้หยอก บ่มีหมู่หยอก มันคนหลายโตเลยหยอกกัน เอาปลาทูมาให้ ต้มนี่นะ มาให้นางหลา มาอาเพิ่นก็สองโต อยู่ซิโน่น่ะมันมีเฮียนภาษาจีนแบบมันโครงการเขาเฮียนฟรีได้
อยู่ใส่
ในซิโน่น่ะจะอยู่บ่องใด
ใครบอกเจ้า
เวลาว่าสุพังนะลูกกันนั่งนิดเฮียนอยู่คู่มือนี่แหละบ่ได้เสียเงิน เรียนมา2 ปีแหละ
น่ะ
เราให้เขาเฮียนน่ะบ่ได้เสียเงินมีโครงการเฮียนภาษาจีนฟรีในซิโน่นี่นะจะอยู่หม่องใดผมบ่ได้ถามนางนิด
ถามลุงเอาลุงไปเรียน
ยามมื้อแลง3 โมงแล้วไปเฮียนจีน
4 โมงเขาโรงเรียน 4 โมงออกโรงเรียนเขางานต่อ
3 โมง
คันว่าเรียนฟรีแล้ว มีบ่เรียนฟรีมีบ่ติแม่
จากเดือนนี้จะมันยังฟรีอยู่บ่หรือได้2 ปีแล้วเขาเฮียน ตอนนั้นมันมีโครงการมา ภาษาจีนนี่สอนฟรี เราเป็นภาษาจีนไรลิดลูกนางนิดนะ แล้วก็เขาเฮียนหม้อเนี่ย เลิกกัน3 โมงแล้วก็ไปเฮียนจีนต่อ ลูกสาวสองคนพูดหมดสองเลยลูก
มันต้องเริ่มเรียนแต่น้อยๆเพิ่นแม่นบ่
แล้วนะ
จะเป็นยากอยู่น้องลุงเราใหญ่ละ ที่สัมปนี้
บ่ได้เฮียนแต่น้อยได้ ไงแล้วได้
ถ้าคนมันสอง
ไปเฮียน
คนอยากเรียนคนอยากศึกษาบ่เกี่ยวดอก
น้องลุงเราเพิ่นบ่อยากมาปานใดนะตามเบิ่ง
น้อยหรือใหญ่
เป็นเขาโรงเรียนป.5เลยได้ไปเฮียนจีนน่ะ
แม่นบ่
อืม
ลุงก็บ่หากัน
เรามักไปถ่ายเนี่ย
ลุงเด็กน้อยมา
เรามักเรียนจีน
ต้องถามเรานำแน่เราอยากเรียนบ่ ลุงน่ะ
เพราะว่าขั้นไปมีหมู่อาจจะเฮียน
ไปไปเรียนบ่
มันทางเรื่องหมู่ฮะ น้องเฮียน หมู่น้องเฮียนนะ บ่ทันได้ไปเนี่ยก็บ่อยากไปปานใดแล้ว แต่ไปเรื่องหมู่ติดถูนทางอยากเฮียนเนาะ คนมันตั้งใจเฮียนบ่เฮียนอายหมู่แล้วหมู่เป็นตัวบ่เป็นก็บ่ได้ บ่ต้องเฮียน
ข่อยก็ยังบ่เป็นดอก
คนหาวๆคือทอมเนี่ยมันเห็ดนั่นเฮียน มันเป็นภาษาจีนอยู่เลย
อยากให้เป็นภาษาอังกฤษนั่นภาษากลาง
สาวสองคนกับคูณมันสอง
บุญเขาแม่
บุญเขา น้อมก็ของงานยาสูบ คิดผู้เบา ความมาดี เด็กน้อยคือกันรู้จักความ พ่อแม่บ่มีกับผ้ากับพ้อยเท่าเลยนะ พ่อแม่ไม่มุมไม่มั่งหายเพื่อนรักบักใหญ่ ไม่รถเก่งขี่
อืม
รถจักรใหม่ๆ เงินนะส่งให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่าใช้เดียวนี้นะ
อืม พ่อแม่เนี่ย
พ่อแม่บ่มี ผู้บ่าวนะ
พ่อแม่ตายเบิด
พ่อแม่ตายหมด ยังผู้เดียวอยู่ผู้เดียวเอ้ยน้องเขาก็ออกเฮือนออกซาน
อืม
เป็นคนอยากได้อยากดีเก็บกำใส่เงินคำนะ ยามไห้ยามหน้าก็มาซอยไห้ซอยหน้าผู้สาวเพิ่น เงินไม่เฒ่าพ่อเฒ่าเพิ่น เฒ่าไม่เฒ่าก็แพงเลย
ข่าวพอนี่
นกเป็นใจแต่ เงินคำก็ให้ไม่เฒ่า ใส่ คบกันปีปลายล่ะ จนไว้วางใจนะเงินแล้วก็ให้แม่เฒ่าหมดนะ
อืม
พอมันมาให้แพงให้ได้เลย ทางผู้สาวหมดครอบครัวผู้สาวหมดน่ะ
อันนี้ได้พ่อแม่บ่มีเนาะ
ผู้เฒ่าแม่เฒ่าก็ปลื้มนะ อายุเขาได้20 ปลายปีนะ
แกงใส่ปลาทูแซ่บ ปลานิลมันอยากมันๆ มันสดเนาะ
แซ่บคือกัน
กินตอนเดียวเลย
ปลานิลก็แซ่บปลาทูก็แซ่บ ที่มันนี่จังมันบดมันพอนะมันบ่คือปลาเลี้ยงไหนบ่คือได้ปลานะฮะ
มันอย่างว่ามันเหลี่ยม
อันนี้ปลาน้ำเทินได้นี่นะ มันบ่ได้มันคือปลาเขาเลี้ยง ปลากระซังได้
คือเมื่อไปนิ่นหรอก ปลาทูแซ่บ
แซ่บก็แกงปลาทูมืออื่นกับปลาทูกับมีนะแบ่งไว้กินนะเมื่อพูดแล้ว แบบแกงปลาทู
อิ่มแล้วนอนรับอิ่มแล้วนอนรับโดด
พอกินมันหย่อมมันหย่อมไปเลย
อืม
อยาก
อิ่มแล้วก็นอนรับ
กิน ขนมขนมขนมลุงไป
อืม
แล้วก็อิ่มไปน้ำเลย
กินจุบกินจิบ อิ่มไปเลย
ขนม คุกกี้ คือ 50,000
ข้อยก็ไปตักให้เราแล้ว ไปตักให้เจ้าแล้ว
เอาไปเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็ได้ ขอบมกขอบใจเข้ามารับชม
โอเค บาย